ไม่อ่านอ่านข้ามเลยครับ <laughs> น้องแบงค์บอกว่าคุณย่าทวดอายุ20ใช่ไหม อ่านคอมเมนต์ได้หมดเลย <laughs> ก็ย่าของหญิงเล็กนั่นแหละ ก็ย่าของน้องหญิงเล็กนั่นแหละค่ะ หญิงเล็ก <laughs> หญิงเล็กผู้ปราดเปรียว ทุกคน <coughs> ทุกคนคะทุกคนขอบคุณนะคะคุณครูขอบคุณมากๆเลย ไปพักผ่อนได้เลยนะคะตาม <coughs> ตามสบายได้ ตามดิเลกได้เลยค่ะดิเลกไปนอนแล้วตอนนี้ดิเลกไปนอนเดี๋ยวดิเลกก็ตื่นตีสี่ ตีสี่ก็ เดี๋ยวมาบ้านอีกรอบหนึ่งนะดิเลกมาบ้านสองรอบ <laughs> ดิเลกมาบ้าน สองรอบนั่นแหละตีสี่เดี๋ยวดิเลกมาไหม อืม ทำไมนอนมุดหน้าล่ะลูก บิงซู บิงซู <laughs> หนูว่าครูเส้นตื้นไหมเนี่ย <laughs> เส้นตื้นอะไรเนี่ยขึ้นไปอ่านข้างบนนี่ไปอ่านดูอ่ะ มันเริ่มจากมาม่อมอ่ะ ถ้าคุยกันกับม่อมทีไรนะ ได้หัวเราะทุกทีอ่ะม่อมอ่ะ <laughs> อยู่แต่แรกไม่หัวเราะหรอกคราวนี้เมียน้อยควงปืนมาใช่ไหม คุณสุกกายมาก่อนสุกกายมาเมียน้อยควงปืนมา เพื่อนมาคนที่สาม เอ่อ เมียน้อยควงปืนมาวันนี้มีต่างชาติมาด้วยนะแต่ไม่มีกูคนไทยไม่มา <laughs> วันนี้กูคนไทยไม่มา พี่ <coughs> พี่สงสัยอยู่กูคนไทยนะ <coughs> ฮะคุณยายลำพึง คุณยายลำพึงเมื่อวานนี่ยายโฉมมาใช่ไหมคุณยายโฉม <laughs> คุณยายโฉมอยู่ใต้คอมเมนต์พอดี <laughs> คุณยายโฉมอยู่ใต้คอมเมนต์กูคนไทยพอดี คุณยายลำพึงบอกยายโฉม <laughs> เรารีบหลบ <laughs> เรารีบหลบ รีบหลบ <laughs> ก็มากูคนไทยอ่ะ เดี๋ยววันนี้คุณม่อมมาอีก <laughs> บ้านพี่นี่มันมีอะไรแปลกๆดีนะ <laughs> เมียหลวงควงปืนมา <laughs> คุณม่อมบอก วันนี้เราไม่กล้าโม้หรอก ครูก็ว่าเอ๊ะ มีธุระอะไรเหรออย่าเพิ่งไปมีธุระอะไรเหรอนึกว่าเขามีธุระเขาจะไม่มาคุยกับเรายาวเนาะ ก็เขาจะตอบช้าอยู่นะคุณม่อมอ่ะ พักหนึ่ง <laughs> แถวนี้มีคนดุเพราะว่า <laughs> แถวนี้มีคนดุก็เลยนึกได้ว่าอ๋อเมียหลวงควงปืน <laughs> เมียหลวงควงปืน <laughs> คุณสุกายนะพี่สารคุณสารพียังบอกอีก <laughs> เมียหลวงควงปืนนะเมียน้อยควง เมียน้อยควงพระพุทธรูป <laughs> พี่ก็หัวเราะ จะไม่ให้พี่หัวเราะได้ยังไงอ่ะหอยทอด <laughs> เมียหลวงควงปืน เมียน้อยควงถือพระพุทธรูป <laughs> อ่านแล้วก็ <laughs> ไปอ่านแล้วก็ขำอีกแหละ <laughs> น่าจะขำอยู่นะ <laughs>